พี่ตั๊กค่ะ
คะ เอาอะไรมะ
เอาเลยค่ะเอาเลยค่ะ
พูดถึงเรื่องนี้นะ
ได้
ก็เป็นครั้งแรกของ อมรินทร์ทีวี
ค่ะ
SD ช่อง 34 นะคะที่ได้มาร่วมงานเพราะปกติเนี่ยพี่ก็จะเล่นละครน้อย
จ้ะ
นะคะก็ไปทำเรื่องอื่นซะเยอะนะคะก็จะมีละครปีละเรื่องแต่ว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องแรกนะคะแต่ว่าเราก็ยินดีที่จะได้ทำงานร่วมกับทางพี่ชอตนะคะพี่ก็เลยรับบทสำหรับเรื่องนี้เรื่องนี้นี่เป็นแม่ พักหลังนี่มันเล่นเป็นแม่ร้ายๆก็ไม่รู้ไม่ค่อยมีใครให้เล่นเป็นแม่ดีสักเท่าไหร่แม่ที่จะดุแล้วก็ คือวิธีเจรจากับลูกหรือการสื่อสารเนี่ยจะเป็นคนแรง แล้วก็มีแอบ คล้ายๆ คิดไม่ดีเพราะว่าไม่ใช่ลูกแท้ๆของตัวเองนะคะลูกที่เกิดจากสามี ซึ่งเราไม่ตั้งใจอยากให้เกิดเพราะว่าสามีไปมีอะไรกับอีกคนหนึ่งซึ่งอันนี้มนุษย์ปกติคงเป็นเนี้ยนะ ก็ไม่ค่อย happy เท่าไหร่เพราะฉะนั้นเรื่องนี้อยากจะบอกว่าให้ดู เรื่องนี้สอนอะไรหลายอย่างส่วนมากเวลาพี่เล่นละครหลายๆเรื่องมันจะสอนนะคะในละครมันจะสอนอยู่แล้วเนี่ยว่านางเอกเนี่ย ถ้าเขาทำตัวเหมือนลักษณะเขาจะเปรี้ยวนางเอกจะเปรี้ยวแต่ก็ไม่ใช่เป็นคนไม่ดีนะเป็นคนดีแต่ว่าก็จะเปรี้ยวงั้นเรื่องนี้ดูแล้วสนุกแล้วก็มีอรรถรสแล้วก็ได้อะไรหลายๆอย่างในละครเรื่องนี้
ร่วมงานกับพี่พลอยไหมครับ
พี่พลอย ตั้งแต่สามีตีตราก็ยังไม่เคยเจอกันเรื่องนั้นก็ดังมากเลยก็ประทับใจที่ได้เล่นกับน้องพลอยนะคะ
เรื่องนี้พี่ตั๊กแบบว่ายากง่ายยังไงครับว่าเป็นแม่เหมือนเดิมแต่ว่าแบบมันต้องมีความท้าทายขึ้นไหม
มันยากเพราะว่ามันแรงแล้วก็บางทีผู้กำกับในแอร์เซลเอ๊ะปกติพี่ตั๊กไม่เป็นคนนี้บอกพี่ตั๊กเก็บกดหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะก็เก็บกดเงินเพราะ จริงๆเราพูดอย่างนี้ไม่ได้ <laughs> โอ้โหว่าแรงมากแล้วเปรียบลูกเหมือนโสเภณีอะไรเงี้ยนะฉันจะบอกแกเหมือนโสเภณีฉันก็สงสารโสเภณีโอ้โหอะไรอย่างเงี้ยแรงมันแรงเป็นไดล็อกที่เรื่องนี้แรงมากนะคะ คุณแม่ใจดีก็อาจจะไม่มีอะไรเล่นแต่ว่า มันก็โอเคนะแต่บอกเลยว่าเล่นแล้วมันก็เครียด มันเครียดแล้วมันก็เล่นยาก แต่ว่าถามว่าเล่นแล้วคุ้มเหนื่อยไหมพี่ว่ามันคุ้ม เพราะส่วนมากเวลาพี่จะรับละครแต่ละเรื่องพี่จะดูทีมงานนะคะดูผู้จัดดูทีมงานดูนางเอกดูพระเอกและอย่างเรื่องนี้ก็เป็นครั้งแรกที่กลับมา เล่นร่วมกับคุณยุรนันท์หลังจากที่เป็นพระเอกคู่กันมานะคะอย่างเรื่องนี้เมื่อตอนเวอร์ชั่นแรกเป็นสัก10 กว่าปีพี่เป็นนางเอกไว้อะนะพระพลาแต่ว่ามันจะเปรี้ยวมากไม่ได้ขนาดนี้นะคะเรื่องนี้ก็จะเป็นน้องพลอย ก็เล่นกับคุณแซมแต่เรื่องนี้ไม่ได้เป็นคู่กันก็เป็นว่าที่ลูกเขยสิ <laughs> ว่าที่ลูกเขย
แต่ใกล้ได้ชมแล้วเนาะพี่ตั๊กเดือนหน้า
นะคะประมาณ5 เมษาได้ชมแน่นอนนะคะก็ฝากไว้ด้วยว่าละครเรื่องนี้สนุกมากเพลิงนางชื่อมันก็บอกแล้วมันจะต้องแผดเผาทุกเรื่องไปดูน้องพลอยกันแล้วก็ไปดูพระเอกหลายตัวมากนะคะดูคุณอรอนงค์ดูพี่ตั๊กสนุกแน่นอนค่ะ
ขออนุญาตถามอีกกองหนึ่งค่ะก่อนหน้านี้ที่มีข่าวว่าแบบเปลี่ยนตัวนางเอก
ก็ถามเรื่องนี้สิ
อ๋อ <laughs> มาเผื่อพี่ตั๊ก
เรื่องอะไรนะ
เรื่องอีกกองหนึ่งอะค่ะที่นางเอกก็หายหายไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋ออีกกองหนึ่ง
นางเอกเท
หายหายไป
<laughs> พี่อันนี้เป็นครั้งแรกนะที่พี่ออกมา พี่อยากจะบอกว่าพี่พูดอะไรมากไม่ได้
จ้ะ
วันนั้นพี่อยู่ตรงนั้นจริงๆ
อืม
ก็เป็นก็ไม่เป็นไร ก็ให้มาก็มา
ค่ะ
เล่นแล้วก็ถ่ายไปแล้วผู้กำกับบอกว่า นางเอกกลับไปแล้ว
อ่า
ต้องขอโทษพี่วันนี้ ต้องยกกองกลับเหรอให้มาก็มาให้กลับก็กลับ
อ่า
วันนั้นมีคนมาสัมภาษณ์พี่ว่าพี่อยากรู้ไหมตอนนั้นอยากรู้แต่ตอนนี้ไม่อยากรู้แล้วว่ามันเป็นเรื่องอะไรนะคะพี่ก็บอกว่าถ้ามีอะไรก็ไปรบกวนคุยกับพี่ชอตกับพี่กูเพราะว่าพี่เป็นผู้ใหญ่แล้วพี่เป็นนักแสดงพี่จะไปตัดสินใครเนี่ยคงไม่ได้ นะคะ ตอนแรกงงต้องงงอยู่แล้วนะคะเพราะว่าเราต้องไปไกลขนาดนั้นแล้วก็เราก็ยังไม่เคยเจอ นะคะส่วนมากก็เราก็จะได้ทำงานกัน ก็งงแต่ว่าตอนนี้รู้สึกน้องก็จะให้สัมภาษณ์ไปหลายที่แล้วก็ไม่งงแล้วค่ะก็น้องก็มาขอโทษเมื่อ2 วันก่อนมาขอโทษเจอกันโดยบังเอิญก็ขอโทษ มาขอโทษมาขอโทษมาขอโทษว่าต้องขอโทษวันนั้นทำให้เสียเวลา ก็ไม่เป็นไรก็ทำไงได้นะคะ ไม่เจอไม่เคยเจอ มีแต่ป่วยกระทันหันแล้วก็ลากกันส่งโรงพยาบาลอันนี้เป็นเคสที่
อย่างวันนั้นในกองทีมงานวุ่นวายไหมครับพี่ตั๊ก
ไม่นะแต่ว่าก็กองก็ใหญ่อะกองก็คือกองละคร
อ่า
มีทุกอย่างปกติเหมือนละครเราก็ถ่าย teaser พี่ถ่ายไปแล้วพี่ก็จำได้ว่าพี่พูดอะไรบ้างพอถ่ายไปเสร็จแล้วก็ต้องจบไป นะคะแต่ถามว่าพี่ ตอนนั้นงงแต่ถามว่าโกรธไหมไม่โกรธพี่มีความรู้สึกพี่ไม่ได้เป็น มองโลกว่าสวยโลกสวยไม่ใช่นะทุกคนมีเหตุผลของตัวเองแต่เหตุผลนั้นคืออะไรบางทีเราอย่าไปตัดสินว่าเฮ้ย
ค่ะ
เธอเป็นอย่างนั้นเธอเป็นอย่างนี้ไม่ได้ แล้วบางทีเราพูดไปเนี่ยมันก็จะมีการต่อยอดกันไปเพราะงั้น มีหลังจากวันนั้นมีคนมาถามพี่เยอะพี่ก็เลือกที่จะบอกว่าพี่ไม่อยากรู้
จ้ะ
ให้ทีมงานและกองละครเป็นตัดสินเองละกันพี่ก็กลับบ้านพี่ก็สมมุติว่า พี่ไม่มีวันนี้เกิดขึ้นในชีวิตพี่ก็จบแล้วพี่ไม่ได้มาถ่ายใช่ไหมมันก็ happy แล้วเราก็อยู่ที่ความคิด
จริงๆวันนั้นคือเราหน้าผม
โอ้ยเสร็จเรียบร้อยแบบนี้เลยแล้วก็ไปถ่ายเรียบร้อยแล้วก็จะต้องกลับมาอีกครั้งแต่จะกลับเมื่อไหร่ตอนนี้ไม่รู้
ค่ะพี่ตั๊ก เออ
ไหนคะ
แต่มีการเลื่อนมีอะไรอย่างเงี้ยคิวอื่นพี่ตั๊กคือยัง
โอ้ รู้สึกจะเลื่อนยาวเลยแหละต้องถามพี่ฉอดแต่ว่าก็โอเค
อ๋อ แต่พี่ตั๊กยังไม่คิดจะถอนตัวหรือว่าอะไรใช่ไหมครับ
อ๋อไม่ถอนนะคะไม่ถอนเพราะว่าพี่ก็เชื่อมั่นทางผู้จัดทางพี่ฉอดพี่บอกเลยว่าพี่ก็รักที่นี่เพราะว่าพี่ก็ทำงานร่วมกันได้ดีแล้วพี่ฉอดก็เป็นคนน่ารักเพราะงั้นถ้าจะเปลี่ยนเรื่องหรือจะเปลี่ยนทีมพี่ก็โอเคไม่มีปัญหาเราก็รับเพราะว่าเราเป็นคนทำงาน เรานี่คืออาชีพของเราเราจะไปเยอะแยะอ้วนเวิร์มไม่ใช่อ่ะ ยังไงก็ยอมรับโดยดุษฎี ค่ะ จริงๆก็แอบดีเหมือนกัน <laughs> อุ้ยดีใจเหมือนกันเพราะว่าก็โล่งๆไปนิดไม่งั้นพี่จะแน่นมากเพราะพี่ไม่สามารถรับละครซ้อนกัน2เรื่องได้แต่ว่าก็อยากเล่น
จ้ะอ่ะ